ประกาศจาก American Dreaming Town เนื่องด้วยวันที่ 16 มีนานี้ เราจัดการ Hog Rally 2024 ณ Bonanza เขาใหญ่ โดยในงานจะเป็นการพบปะพี่น้องชาวสองล้อจากทั่วประเทศ สนุกกับดนตรี rock and roll Joey Boy และดีเจสาวสวย รวมไปถึงกิจกรรมอีกมากมาย สินค้าวินเทจเพียบ มีไม้ขี่ด้วยนะ พาเด็กๆมาได้นะ ถ้าหิวก็ไม่ต้องกลัวอด ร้านค้าอาหารชั้นนำอีกมากมาย ซึ่งในงานนี้นอกจากจะเป็นการรวมตัวครั้งสำคัญแล้ว ทางเราได้เบาะแสในวงในมาว่า มีการแฝงตัวของจอมโจร The Knucklehead ตัวการหลักที่ได้มาขโมยของสำคัญ ซึ่งมีผลต่อความมั่นคงของเมืองเรา โดยผู้ที่พบเบาะแสจอมโจร The Knucklehead ในงานนี้ เราจะมีรางวัลนำจับให้ เราจึงขอเชิญอเมริกันคาวบอยทุกท่านมาร่วมสนุกออกตามล่า จอมโจร The Knucklehead ในงาน Hog Rally 2024 นี้ประกาศ